สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ และ FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ทางช่องเราด้วยนะครับ สายคณิตศาสตร์คำนวณนะครับ ก็ วันนี้จะมีการนำเสนอนะครับเอามาให้ FC พิจารณานะครับ แล้วก็ ในตารางนี้ก็คือจะเป็น เลขเด่นนำชัยนะครับ เลขประจำวันนะครับ เลขประจำวันก็ งวดที่จะถึงนี้ก็คือวันที่ 16 เดือน 6 ปี 68 ก็จะตรงกับวันจันทร์นะครับ ก็ FC ท่านใหม่ๆนะครับ ก็ ดูไม่เข้าใจก็กรุณาดูซ้ำนะครับ จะได้รู้ว่าการนำเสนอของทางช่องเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ FC ท่านเก่าหลายๆท่านนะครับ ก็ ให้ดูเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับว่า แต่ละคลิปนะครับเรานำเสนอ เป็น เลขเด่น เลขลดต้นทุนหรือดับนั่นเองนะครับ ที่จะไม่มาหรือเลขเด่น ล่างหรือบนนะครับ ก็ ให้ดูเป็นหัวข้อไปนะครับ FC นะ เพราะตอนนี้ กำลัง จะต้นๆอยู่นะครับ ยังอีกหลายวันที่สลากเราจะออกนะครับ ก็ต้องหาสูตร ตัวเด่น หรือสูตรตัวลดต้นทุนตัวดับนะฮะเพื่อมา หักมาลบนะครับ เพื่อเราจะได้คัดหาตัวเด่นนะครับ สูตรของทางช่องเราก็จะเน้นไปที่ลดต้นทุนแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นตัวล่างนะครับวันนี้เราจะมาหา ตัวเด่น ของ วันนี้เป็นลดต้นทุนนะฮะสูตรวันนี้ที่จะมานำเสนอเป็นลดต้นทุนล่างนะครับ เพื่อจะมาตัดหลัก10หลักหน่วยอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เราจะได้เหลือน้อยตัวนะครับ แล้วก็เราก็จะมาหาเลขเด่นกันนะครับ พอใกล้ๆวันนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเอามานำเสนอในตารางนี้เป็นของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เป็นเลขกำลังวัน ใช้ได้บนล่างเลยนะครับ แต่ละ เลขแต่ละตัวนะครับก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ เลขเด่นของเรา นะครับ แต่ละ ตัวอยู่ซ้ายมือ ในนี้ก็ถ้าเป็น FC ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ จะ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ ในตัวที่เราชอบก็คือเลขเด่นฝั่งซ้ายมือ คล้ายๆกับ สูตรหลักร้อยตลอดกาลนั่นเองนะครับ มีเลขในใจนะครับของแต่ละงวดแต่ละวัน ในตารางนี้มันรวมเป็นวันมาแยกมาเป็นวันเป็นเลข กำลังวันเลขเด่นนะครับ ถ้าวันจันทร์ ในเลข10ตัวนี้ ในแต่ละงวดที่สลากจะออกนะ FC ไปได้เลขเด่นตัวไหนชอบตัวไหนตั้งแต่0ถึง9นะฮะชอบตัวไหนนะฮะถ้าชอบตัวไหนก็เอามา เปรียบเทียบ นะครับมาเปรียบเทียบ กับตารางด้านขวามือนะครับในตารางนี้นะครับมันจะเป็นเลขที่ ออกบ่อย สำหรับวันจันทร์นะครับ ก็รวบรวมมาให้ FC นะครับเอาไว้พิจารณานะครับความเป็นไปได้นะฮะเปรียบเทียบนะครับก็ หลายๆท่านที่ชอบจะหาสูตรไปลดไปคัด ในแต่ละงวดนะครับก็ถ้าสนใจหรือชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่างวันนี้นะครับ งวดที่วันที่16เดือน6ที่จะถึงนี้ก็คือวันจันทร์นะครับ ที่จะออกนะครับก็คือวันจันทร์นะครับ วันนี้จะนำเสนอวันจันทร์ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเลขมันเยอะนะครับเพราะว่า FC บางท่านก็อยากจะให้กระชับ นะฮะแต่ก็ มันมีรายละเอียดเยอะนะครับ FC นะหลายๆอย่างก็ รวบรัดบางท่านก็อาจจะ ตามไม่ทันอย่างนี้นะครับอย่างวันนี้นะครับถ้าสูตรในตรงนี้นะครับ ถ้า FC นะครับ จะไปเปรียบเทียบก็ลองดูนะครับใช้ได้ทั้งล่างและบนเลยนะครับล่างบนเลยนะครับ เลข0นะครับ ถ้าในวันนั้นนะฮะวันจันทร์นะสมมุตินะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ FC จะได้เลขชอบเลขในใจ เลขเด่นเลขดังนะ จากที่ไหนก็แล้วแต่หรือนะหรือเลขที่เราฝันนะครับ สมมุติได้0นะครับ เลขที่เขาจะมาบ่อยที่สุดนะครับก็จะอยู่ตาราง ขวามือนี่เลยนะครับ0นะครับที่เขาจะออกบ่อยที่สุด ในวันจันทร์นะครับถ้าตรงกับวันจันทร์นะครับ จะออกในนี้ก็จะเป็นเลขตรงๆนะครับเลขตรงๆเลยนะครับเวลาเขาออกนะครับเขาจะหมุนเวียนซ้ำๆอยู่เลขพวกนี้ออกบ่อยมากนะครับก็จะวันจันทร์ก็จะมีอยู่7ชุดนะครับ7คู่นะครับเป็นเลขตรงๆนะครับย้ำนะฮะตรงๆนะครับ นี่เลข0ก็คือยกตัวอย่างนะครับคือเลขเด่นเลขดังในงวดนั้นๆนะครับถ้ามาตรงกับเลข0เลขในใจเลขชอบเลขฝัน ของ FC ก็มาเปรียบเทียบได้นะครับ เลข1นะครับ เลข1ก็เหมือนเดิมนะครับเลข1นี่ก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับก็ทั้งหมดก็มีอยู่7คู่นะครับสำหรับเลข1นะครับ เลข2เลข2ก็จะออกเยอะหน่อยนึงนะครับเลข2ก็จะมีอยู่8ชุดนะครับ8ชุดสำหรับเลข2นะครับ คือ เลขบางเลขนะครับ FC นะไอตัวนี้ก็จะอยู่ในหัวหลัก10นะครับเอายกเป็นหัวหลัก10เลยนะครับ หัวหลัก10เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นเลข หลัก10เลยนะครับให้ยกเป็นหลัก10เลยนะครับ เป็นหัวหลัก10เลยนะครับ ทั้งหมดนี่นะครับ3ก็จะมีอยู่6ชุดนะครับที่เขาหมุนเวียนออกบ่อยนะครับ4นี่จะ5ชุดนะครับสำหรับเลข4นะเพราะว่า แต่ละเลขไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เลขไหนที่ออกมาบ่อย นะครับเขาก็จะมีจำนวนคู่เยอะ บางเลขนะครับ ในรอบ5ปีอย่างนี้นะครับออกน้อยมากนะตัวนี้ก็คือยกให้เป็นหัวหลัก10เลยนะ FC นะหัวหลัก10นะครับ5ก็มีอยู่6คู่นะครับที่หมุนเวียนบ่อยที่สุดนะครับ เลข6นะครับหลัก10นะครับเน้นเป็นหลัก10นะครับ ก็จะอยู่6คู่เหมือนกันนะครับ7ก็มีอยู่5คู่ที่หมุนเวียนบ่อยที่สุดนะครับหมุนเวียนบ่อยที่สุดนะครับ บ่อยที่สุด สำหรับเลข7นะครับเลข7เลข7เลข8เลข8ก็จะมีอยู่6ชุดนะครับ6ชุดนะครับเลข9นะครับที่เขา หมุนเวียนมาบ่อยก็จะมีอยู่7ชุดนะครับสำหรับเลข9นะครับ เลขเด่นนะครับให้เน้นเป็นที่หลัก10นะครับ FC นะเป็นหลัก10นะครับ เป็นหลัก10ถ้าเด่น ในหัวนี้ก็ให้ตีเป็นหลัก10นะครับแล้วก็ มาดูตัวเด่น ทางซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือ ทางซ้ายมือเลย เลข7จะมีอีก1ตัวที่ค่อนข้างจะมาบ่อยนะครับ7นะครับเพิ่มไปอีก1ตัวนะครับสำหรับเลข7ก็คือ72นะครับ72นะครับ สำหรับหัว7นะครับ อย่าลืมนะครับ FC ตรงนี้คือล่างบนเลยนะครับเปรียบเทียบนะครับ ตัวเลขไม่เยอะนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับเพราะว่า เอาสามารถเอาไปเปรียบเทียบ ได้ล่างและบนเลยนะครับ ถ้าเราได้สมมติเรายกตัวอย่างที่เลข0 0เลขเด่นเลขดังนะครับ มาบน เราก็เอาสามารถไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ถ้า ล่างก็เด่นดัง0อีกเราก็เปรียบเทียบได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับ ก็ลองทวนดูนะครับ FC นะไม่งงนะครับ ต่อไปเราจะไปเลขวันนี้เราจะนำเสนอเลข ลดต้นทุนนะครับวันนี้ลดต้นทุนนะครับ เลขลดต้นทุน วันนี้นำเสนอ1เลขนะครับเพราะว่า FC หลายๆท่านที่ชอบ เอาสูตรไว้เปรียบเทียบนะครับเอาสูตรไว้เปรียบเทียบนะครับก็ลองดูนะครับลองดูวันนี้นำเสนออีกหนึ่งสูตรนะครับ เอางวดล่าสุดเลยนะครับก็คือ5 5 9นะครับงวดที่ผ่านมาคือ1เดือน6นะครับ เดือน6ปี68นะครับ59 352นะครับ2ตัวล่างคือ2 0 3ตัวหน้าครั้งที่1 3 4 9ครั้งที่2 1 3 4ท้ายครั้งที่1 3 0 7ท้ายครั้งที่2 0 4 4นะครับ0 4 4สูตรนี้ ใช้การคำนวณ ใช้หลักร้อยบนนะครับ1ครั้ง หลักหน่วย1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้ง ร้อย หน้าครั้งที่1 2ครั้ง หลักสิบ หน้าครั้งที่2 2ครั้ง หลักร้อยท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หน่วย1ครั้ง นะครับทั้งหมดก็ใช้อยู่8หลักนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ก็คือ ตัวคงที่นะครับทุกครั้ง บวก ทุกครั้งด้วย3นะครับด้วย3ด้วย3สูตรนี้จะ ไม่มานะครับเป็นเลขพักผ่อนนะครับ เป็นเลขพักผ่อน เป็นเลขพักผ่อน จะไม่มานะครับ จะไม่มา จะไม่มานะครับ10ล่าง จะไม่มา10ล่างนะครับ FC นะ จะไม่มา10ล่าง เป็นเลขลดต้นทุนนะครับเป็นเลขลดต้นทุน นะครับ หรือดับล่างนั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็คือ3บวก2ได้5นะครับบวก0ก็ยังได้5เหมือนเดิมนะครับ5บวก6นะครับ3 2ครั้งนะครับก็ได้1 1บวก3 2ครั้งก็ได้6ก็1บวก6ก็เป็น7นะครับ7บวก3ก็เป็น10เอาตัวท้ายนะครับได้0บวก7ก็เป็น7 7บวกอีก3คงที่ทุกครั้งนะครับ ก็ได้10เราก็เอาตัวท้ายนะครับ งวดนี้นะครับ เลขที่จะไม่มานะครับ ที่จะไม่มา10ล่างนะครับได้1ตัวสำหรับงวดนี้นะครับมีหลายๆสูตรนะ FC นะ แล้วก็ จะมีสูตร เกินร้อยหลักหน่วย10คู่เกินร้อยที่จะพักผ่อนก็มีนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับของ ที่ผ่านมาลงไว้ให้แล้วนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ๆที่อยากจะได้สูตรก็ดูย้อนหลังทางช่องของเราได้นะ TJ 2 โลกเราครับงวดนี้ ไม่มา10ล่าง ดับล่างนั่นเองนะครับก็คือ0นะครับ0นะครับ ไม่มา10ล่างนะครับ FC นะ ก็คือ0นั่นเอง ครับ ไม่มา10ล่างก็คือ0วันนี้นะครับ0ไม่มาหลัก10ล่างนะครับล่างนะครับ0นี้ล่าง เราก็ เอาไปเปรียบเทียบกับตรงนี้ได้นะครับถ้า เขายังเดินต่อนะครับ0งวดนี้เราก็ตัดนะฮะเน้น เลขเด่นนำชัยตรงนี้ก็คือเป็นเน้นเป็นที่หลัก10นะครับเป็นหัวหลัก10นะ FC นะ สูตรนี้นะครับไม่มา10ล่าง0งวดนี้นะครับเป็นงวดที่ 36นะครับ36นะครับประจำ วันที่16เดือน6ปี68นะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ เหมือนเดิมนะครับทุกอย่าง 98% นะครับ FC นะ ความเป็นไปได้นะครับอีก 2% อะไรก็เกิดขึ้นได้ สำหรับงวดนี้เป็นงวดที่36นะครับ36นะ FC 36นะครับ ทุกอย่างนะครับ คำนวณได้ตามสูตรนะครับ ผลลัพธ์ออกมา งวดต่อไปงวดนี้เราไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินต่อไหมเราไม่รู้แต่ย้อนหลัง ความเป็นมาเขา36งวดงวดนี้เราขอให้เขาเดินต่อ เพื่อเราจะได้ลดต้นทุน อีก1ตัวสำหรับ หลัก10นะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ FC ท่านใหม่ๆหรือ ท่านเก่านะครับก็ดูหัวข้อไว้นะครับถ้า เราไม่ชอบแบบนี้เราจะดูแบบไหนก็เลือกเอานะครับ ก็คือทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามสูตรคำนวณได้ตามสูตรนะครับก็เหมือนสโลแกนนะครับ ชอบก็ตามนะครับงามก็จัดขัดก็ผ่านนะครับทุกอย่างเราจะได้ไม่มีดราม่ากันนะครับตัวนี้ก็ได้เป็น1สูตรนะครับ1สูตรเพื่อเราจะได้เอามาตัดนะครับFC บางท่านก็ยังงงๆอยู่นะครับหลายๆท่านว่าทำไมอันนู่นอันนี้มาก็คือแบบนี้แหละนะครับเพื่อเรา จะได้เอามาลดต้นทุน อย่างตรงนี้นะครับ ของงวดนี้นะครับยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับเราก็ได้1ตัวนะครับหลัก10ก็คือ0นะครับ ถ้าเขายังเดินต่องวดที่36เราก็ลดไป1ตัวนะครับ แต่งวดนี้ก็เอาไว้คร่าวๆให้ FC ได้ดูก่อนเลยนะครับที่ เด่นในหลัก10นะครับเด่นในหลัก10นะครับ3 5 6นะครับ3 5 6เด่นนะครับ3ตัวนี้เด่นมากนะครับ2 2ก็จะเป็นตัวรองนะครับ2ก็จะเป็นตัวรองนะเด่นคือ สีแดงนะครับ2นี่ก็คือจะเป็นตัวรองนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับ FC นะ นี่คือ เริ่มต้นเอาคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ หลักหน่วย ที่ มีสูตรเกินร้อยนะครับน่ะเห็นไหมฮะ FC ที่ยังไม่เคยเห็นสูตรเกินร้อยหลักหน่วย หรือ FC ท่านใหม่ๆก็ ไปดูย้อนหลังได้นะมีสูตรถ้าจะเก็บไว้เปรียบเทียบนะครับสูตรเกินร้อย วันนี้ก็คือ7นะครับ7ไม่มาหน่วยล่างนี่ไงฮะคือสูตรแต่ละอย่างที่เราจะมาเพื่อเราจะได้หาตัวเลขน้อยชุดเอามาจับคู่กันนะครับสีนะ ล่าง หน่วยนะครับตัวนี้คือหน่วยนะหน่วยตัวนี้คือ10นะครับ หน่วย เน้นไปที่3นะครับ4 5นะครับ6คือรองนะครับ6คือรองนะครับ คร่าวๆเลยนะครับหน่วยล่าง3 4 5 3ตัวนะครับเด่นนะครับในวงสีแดงนะครับสีน้ำเงินคือตัวรองนะครับ หลักหน่วยก็คือ3 5 6นะครับ FC นะงวดของ ตรงนี้นะครับ ล่าง16เดือน6ปี68นะครับ ก็ คลิปนี้ก็นำเสนอ 1 สูตรนี้ไว้ให้ FC ได้พิจารณานะครับถ้าชอบจะไปเป็นแนวทางนะครับก็ยังไง ก็ขอ กำลังใจจาก FC นะครับ ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับ FC ท่านใหม่ๆถ้าชอบนะครับก็กดติดตามทางช่องเราไว้นะครับ จะได้มีการนำเสนอ อะไรใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็โชคลาภโชคดีเป็นของ FC ทุกท่านวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ